สวัสดีนะครับ สวัสดี ตอนบ่ายนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ไลฟ์สดใน YouTube เลยนะครับ ไม่เคยได้ไลฟ์สดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะมีนะ ก็ไม่เคยไลฟ์สดใน YouTube นะครับ เคยไลฟ์ครั้งหนึ่งนานแล้ว พี่ๆถูกๆด้วย ก็เลยไลฟ์ไม่ได้ครับ หมุนอุปกรณ์ สวัสดียามบ่ายด้วยนะครับ ใครอาจจำไม่ได้แล้ว น้องโด้เองครับผม <laughs> ผมก็ อืมจำผมไม่ได้ ผม ใช่ไง ผมแบบ อืมไม่ได้สำคัญครับ <laughs> พี่ถึงจำไม่ได้ สวัสดีครับน้องโด้วันนี้ไม่ได้ดับไฟหรือ วันนี้เนี่ย ดับครับ แต่ว่าตอนนี้คือแบบพักครับ ไปอีกทีประมาณช่วงบ่ายสองโมงบ่ายสามนะครับ เพราะว่าไฟแถวบ้านเนี่ย ก็ได้ดับกันหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ช่วงที่ว่าจะไป อ่า ขึ้นทางธุรกรรมนู้นนะครับ เดี๋ยวประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเดี๋ยวเราพักผ่อนเสร็จเราขึ้นไปดูนะครับ สวัสดีคนดูห้าคนด้วยนะครับผม น้องโดใช่ปะเนี่ยใช่ครับพี่ จำได้หมดหยอกเล่นจ้า <laughs> ครับพี่ สวัสดีคนดูห้าคนด้วยนะครับผม หยอกหยอก <laughs> สวัสดีพี่คนดูห้าคนนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ตอนนี้ก็พักผ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวอีก อีกประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ยก็จะไปดูไฟล์แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพิ่งมีสามไลค์เองครับ <laughs> เนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้ไลฟ์สดนานด้วยครับ ในใน YouTube เนี่ยผมไม่ไม่ได้ไลฟ์สดเลยครับ เพิ่งมาไลฟ์สดนี่ก็ผิดๆถูกๆเนี่ยไม่รู้ว่าไลฟ์นี่คน อืมเผยแพร่หรือว่ามีคนเห็นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยชัดหรือเปล่านะครับ หยอกห้าห้าหยอกหยอกทำคลิปหลอนบ้างสิ อ๋อได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะไปล่าท้าผีให้ดูครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่มีเวลาทำคลิปด้วยครับ ต้อง ทำเพื่อพื้นป่าก่อนครับ เพราะว่า ตอนนี้ป่าโดนไฟไหม้ไปเยอะเลยนะครับ อ๋อครับ พี่เป็นกำลังใจให้น้องโด้และเพื่อนนะคะ เดี๋ยว กดไลค์ให้นะครับ ขอบคุณมากครับพี่ คลิปหลอนที่ไปสำรวจถ้ำสุดยอดเลย คลิปนั้น อ๋อครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปสำรวจถ้ำอีกนะครับ เดี๋ยวจะไปทำคลิปให้ดูอีกนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ ช่วงนี้ก็อย่างที่ลงผ่านๆอยู่นะครับ ว่าผมก็ดับไฟทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้ไฟป่าเยอะมากจริงๆครับ ก็ต้องทำเพื่อเอาพื้นป่าของเราก่อนนะครับ เพราะว่ามันเพื่อสังคมด้วยครับ อืม สวัสดีน้องโด้ เดี๋ยวนี้ไม่ทำคลิปเดินป่าแล้วหรือคะ อ๋อทำครับผมแค่ตอนนี้เนี่ย ผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยครับ ต้องดับไฟป่าครับผม ช่วงนี้เนี่ยไฟป่าเยอะมากเลยครับ <coughs> สองเดือนแล้วนะครับที่ผมทำไฟป่าเนี่ย ดับไฟป่าไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันดับนี่มันป่าเนี่ยเสียหายไปเยอะเลยนะครับ ไฟไหม้แต่ละทีเนี่ย ทั้งต้นไม้แล้วก็สัตว์เล็กๆน้อยๆเนี่ยตายไปเยอะมากเลยนะครับ สู้ๆจ้าขอบคุณครับ ระวังด้วยนะ เวลาไปสำรวจถ้ำครับผม ดีแล้วจิตอาสา ขอบคุณครับผม ก็เราดับไฟก็เพื่อตัวเราเองด้วยนะครับ แล้วก็พื้นป่าเนี่ยเราอาศัยอยู่บนพื้นดินเนี่ย แล้วก็เท่าที่จะช่วยกันได้เราก็ทำนะครับ ก็ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่โตมากับป่ากับธรรมชาติอยู่แล้วครับ ไม่เห็นน้องก็คิดถึงครับ ตามประสาคนรู้จักกันครับ อ๋อครับผม ขอบคุณมากครับ น้องไปทำคลิปบ้านผีปอบสิ บ้านผีปอบหลังไหนครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะทำอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกอะครับ ดับไฟทุกวันเลยครับ ผีปอบมันหลอนมากนะ อืม มันหลอนแค่ไหนก็ให้มันหลอนไปเถอะครับ ยิ่งหลอนๆยิ่งชอบ <laughs> กลัวจะไม่หลอนนี่แหละครับ กลัวไปแล้วมันจะเงียบกริบเลย ก็สวัสดีด้วยนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ที่น้องสอนจ้า สอนรู้จักออกจ้า อืม ครับผม ก็ไปปล่อยเขา <laughs> เขาทำไปล่าผีของเขาก็ให้เขาล่าไปก่อนครับผม <coughs> ผมเองก็ ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครสักเท่าไหร่นะครับ พอมีเวลาผมก็ทำของผมเองครับ ก็ แค่ช่วงนี้ผมไม่มีเวลาแค่นั้นเอง จะให้ผมตามนู่นตามนี้ก็คือ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ตามใจจ้าหรือชมอย่างเดียว <laughs> แล้ว พี่ทิติยากรนี่อยู่จังหวัดไหนนะครับ ตอนนี้คนที่มาดูนี่อยู่จังหวัดไหนบ้างครับผม อ๋อ พัทลุง อืม ผมก็มีเพื่อนอยู่พัทลุงนะ เขาบอกว่า แถวที่เขาอยู่อ่ะมันอยู่ติดกับไอ้พวกที่ซาไกอยู่เลยอ่ะ พวกง้อป่าครับ พวกซาไกอะครับ ชื่อเล่นชื่อ ยาครับ พี่อยู่เชียงใหม่ครับ อืม ผมผมอยากไปเที่ยวเชียงใหม่มากเลย <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าร้อนหรือหนาวนะที่นี่ร้อนมากเลยครับ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยก็หนาวเอาเรื่องเหมือนกันครับ แต่ในป่านี้ตอนกลางคืนหนาวมากครับผม สวัสดีค่ะน้องน้องวันนี้ไปดับไฟที่ไหนครับพี่อยู่กาญจนบุรีค่ะ สวัสดีครับพี่วันนี้เนี่ย ก็ตามไฟแถวบ้านอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยไฟเนี่ย ค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะครับ เพราะว่า เรา ถ้าเราดับไม่หมดเนี่ยเราก็นอนค้างคืนในป่านะครับ เพื่อให้แต่ละจุดเนี่ยดับไปหมดนะครับ แต่ประมาณช่วงอีกสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็จะออก ลาดตระเวนดูไฟแถวพื้นที่อ่าละแวกใกล้เคียงนี้นะครับ แถวบริเวณอำเภอเนี่ยครับ รอบๆนี้ก็ ออกไปลาดตระเวนครับ คือ ไฟแถวรอบๆหมู่บ้านก็ค่อนข้างที่จะ หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็ตามดับกันมา ทั้งเดือนแล้วนะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับพี่ อ้อๆแถวป่าใกล้ภูเขามากจ้า มีเงาะป่าเยอะ อืมครับผม พี่อยู่เมืองกาญนี่แถวไหนของเมืองกาญครับ ร้อนครับในเมืองเชียงใหม่ <laughs> อ๋อผมก็ว่าน่าจะร้อนนะครับ แต่ที่ผมอยู่นี่ต่อให้มันร้อนแค่ไหนกลางคืนเนี่ย ถ้าอยู่ในป่าเนี่ยหนาวมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอยู่บนสันเขาเนี่ย หนาวมากๆเลย ตอนนี้นอนพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ ลุยต่อครับ ไปลาดตระเวนดูไฟ ก็ อำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะ อ๋อครับผม อำเภอศรีสวัสดิ์ อยู่ อยู่ใกล้พวกทองผาภูมิไหมครับ นี่ผมผมเคยไปครับผมก็เจออยู่ในชื่อพวกนี้แต่ว่าพวกอำเภออะไรพวกนี้ผมจำไม่ค่อยได้ครับ เพราะไปเที่ยวหาญาติที่ ที่สังขละอะครับ อำเภอศรีสวัสดิ์ ค่ะอ๋อ อ่านสาม <laughs> ดีครับน้องโดสุดหล่อสวัสดีครับพี่ ห่างกันมากค่ะอ๋อครับผม ไป ห่างกันมาก อำเภอศรีสวัสดิ์ก็ได้ยินชื่อคุ้นๆอยู่นะครับตอนที่ไป แต่ก็ไม่ได้ไปบ่อยครับ <laughs> นานๆจะได้ไปทีครับ ไปไหนมาไหนไม่ค่อยถูกเลยครับ สวัสดีคนดูสามคนครับ แล้วก็มีมีสามคน ผมไม่เคยได้ไลฟ์สดใน YouTube เลยนะเนี่ยเพิ่งไลฟ์สดครั้งแรกเนี่ยไม่รู้ว่ามัน อืมมันไลฟ์สดได้ดีหรือเปล่านะครับ ทีแรกไม่รู้ว่ามันไลฟ์ตรงไหนครับ พี่ก็เป็นคนกะเหรี่ยงค่ะอ๋อครับผมผมก็เป็นคนกะเหรี่ยงเหมือนกันครับ เป็นปากะญ่อครับ ไม่ไปล่าท้าผีกับน้องสอนแล้วครับอ๋อไม่ได้ไปครับผม พอดีว่า ไม่มีเวลาได้ครับช่วงนี้ดับไฟป่าอย่างเดียวนะครับอีกอย่างก็ ผม ไม่รู้จะพูดยังไงไม่ค่อย ไม่ค่อยยุ่งกับใครด้วยครับ เป็นคนง่ายๆครับผม ผมไม่ชอบการถือตัวการอะไรครับผมผมไม่ชอบครับ เพราะผมผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ เมื่อกี้ดูคลิปน้องปากกา มี เอฟ ซี คอมเมนต์ถาม มี เอฟ ซี คอมเมนต์ถามหาน้องโดหายไปไหนเขาพูดแบบนี้ครับ อ๋อครับผม <laughs> ผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ <laughs> ดับไฟอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยก็ น่าจะเห็นอยู่นะครับว่าผมดับไฟแล้วก็ ช่วงนี้ต้องบอกว่า บางทีเนี่ยมันก็มีเวลาว่างเนี่ยเราก็ว่าผมก็ว่างแค่ครึ่งวันหรือว่าไม่ถึงวันเนี่ยครับจะไม่มีเวลาไปทำคลิปเลยครับแค่ดับไฟนี่ก็คือแบบ เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยครับ ถ่ายคลิปดับไฟป่าเลยครับ ก็ลงเป็นวิดีโอ short แล้วก็วิดีโอสั้นๆอยู่นะครับอ่าการดับไฟป่าเนี่ย ช่วงนี้ก็เอาเพื่อ ทำเพื่อป่าก่อนนะครับ ป่าเพราะ ถ้า ถ้ามัน ยังไงครับ สำหรับผมก็ป่าเนี่ยสำคัญมาก เป็น ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นเด็กกะเหรี่ยงโตมา อยู่กับป่ากับเขาตอนเด็กๆก็หาผงหาผักกินเนี่ยครับ เลยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับ เรื่องนี้นะครับแล้วก็พอดีมี หัวหน้าชุดของเราไฟป่าเนี่ยครับก็ชวนมาทำนี่ก็เข้าทางเลยครับ ก็ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก็ดีใจครับ ถึงแม้จะไม่มีเวลาทำคลิปไม่มีเวลาของตัวเองครับ ไม่เป็นไรครับ พี่ดูน้องดับไฟทุกคลิปค่ะครับ ขอบคุณมากครับพี่น่ารักจังเลยครับน้องโด้ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับถามได้นะครับผม ยามว่างวันวันบ่ายนี้ว่างครับว่างอยู่สักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็ไม่ว่างแล้วครับ พี่ก็ว่าดูแลป่าก่อนคิดถูกแล้วครับ อ๋อครับผม ไฟป่าเนี่ยผมก็ อืม ไอ้คนจุดนี่ก็ อืม แย่มากๆเลย ไม่รู้ทำไปได้ยังไง ดับไฟระวังตัวด้วยนะครับ อันตราย เล่นกับไฟ ใช่ครับผม อันตรายมากๆเลยครับ ไฟเนี่ย เพราะว่าบางทีเนี่ย พวกลมควันของไฟนี่มันน่ากลัวมากๆเลยครับ มันจะทำให้เราหายใจไม่ออกนะครับ เราต้องมีวิธีแล้วก็ วางแผนดับไฟอย่างดีนะครับ ไฟทุกจุดเนี่ยเราไม่เคยทำเป็นเล่นเลยนะครับ เราแบบต้องให้ความ เราต้องจริงจังแล้วก็ทำงานอย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่ประมาทนะครับในการดับไฟนะครับ ไม่งั้นไฟเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นใหม่ได้อีกนะครับ แล้วก็มันอันตรายมากๆเลยครับไฟเนี่ย บางทีไฟป่าเนี่ยมันแรงแล้วก็มันเป็นแถบยาวติดกันอย่างเงี้ย พอลมตีควันเข้าอย่างเงี้ยครับ ทำให้เราหายใจไม่ออกก็จบได้นะครับ พี่ที่ พี่ที่อยู่เมืองกาญนี่ชื่อภาษากะเหรี่ยงอะไรครับ <laughs> มีชื่อภาษากะเหรี่ยงไหมครับ สวัสดีครับ พี่กมลรัตน์ครับ สวัสดีครับผม เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ช่วงนี้ไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ น้องโด้ทานข้าวเที่ยงกับอะไรครับ อร่อย อ๋อ มี มีแกงส้ม มี ก็ห่อ ห่อแล้วห่อข้าวกันมากินนะครับ ก็คนละอย่างคนละอย่างครับ มีน้ำพริกปลาร้าแล้วก็ ผัดผักอะไรมั่ง <laughs> จำไม่ได้แล้วครับ ก็หลายอย่างอยู่นะครับ ทานข้าวเที่ยงยังครับ ทาน ทานแล้วครับผม ทานเรียบร้อยแล้วครับ หนุ่มราชบุรีหล่อน่ารักทุกคน <laughs> ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ร้อนมากๆเลย ยาย เอฟ ซี เห็นน้องโด้นอนเปลวันนี้คงได้พักผ่อนบ้างนะครับ ครับได้พักผ่อนครับ ประมาณเกือบครึ่งวันนะครับ เดี๋ยวก็ต้องลุยต่อแล้วนะครับ <laughs> เพราะบางทีเราก็ทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะครับไม่ได้ไม่ได้พักผ่อนเลยนะกลางคืนก็ ถ้ามันตามไฟจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องตามให้จบนะครับเพราะว่าถ้าไม่จบเนี่ยมันก็ตามทีหลังมันจะเหนื่อยกว่าเดิม เพราะว่าแต่ละชั่วโมงเนี่ยไฟเนี่ยมัน ไปได้ไกลมากเลยนะครับไฟป่าเนี่ย น้องโด้พี่เคยเห็นตัวจริงน้องแล้วหล่อมากค่ะ <laughs> พี่ก็พูดพูดไป ตัวจริงผมนี่เหมือนโจรเลยนะครับ <laughs> ไม่หล่อแล้วเหมือนโจรนะ เคยเจอตัวจริงผมที่ไหนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม สวัสดีคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้เจ็ดคนด้วยนะครับผม ก็ต้องขอโทษที่ช่วงนี้ไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ พี่พูดจริงๆนะเคยเห็นที่บ้านพี่หนุ่มค่ะ อ๋อครับผม เห็นที่บ้านพี่หนุ่ม <laughs> ตอนไหนครับ <laughs> มันเป็นเป็นตอนไหนครับ ไม่เห็นทักผมเลยครับ สวัสดีคนดู ทุกท่านนะครับ ช่วงปีใหม่ค่ะอ๋อครับผม ช่วงปีใหม่นี้ผมยุ่งมากเลยครับตอนนั้นผมตั้ง ต้องซ้อมดนตรีต้องเล่นดนตรีที่โบสถ์ผม ไม่มีเวลา <laughs> ไปไหนเลยนะครับคือผม ทั้งเพื่อนๆทั้งอะไรอต่อใครญาติพี่น้องแบบชวนผมไปนู่นไปนี่ ผมไม่มีเวลาไปไหนเลยครับ อยู่แต่ที่หมู่บ้านครับ เพราะว่าคืนปีใหม่ก็ต้องเล่นดนตรีอยู่ที่โบสถ์ต้อง ไปไหนไม่ทันครับ เดี๋ยวจะไปขโมย เผาป่า แล้วให้น้องโด้ไปดับน้องโด้จะได้มีงานทำครับ <laughs> มันบาปนะพี่ดับเผาป่ามันบาปนะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยตายไปเยอะมากเลยครับ ที่สำคัญต้นไม้ที่มีอายุเป็น อายุเป็นร้อยปีต้นต้นใหญ่เนี่ย ล้มนี่น่าเสียดายมากเลยครับต้นไม้ใหญ่เนี่ยล้มไปเยอะมากเพราะว่า ไฟไหม้ทีเนี่ย เวลาต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยรากมันเนี่ยมันจะมีทั้งรากแห้งแล้วก็รากอ่าที่ยังชื้นอยู่นะครับ ไอ้รากแห้งๆเนี่ยไฟไหม้ไปปุ๊บมันก็ไหม้แล้วมันจะกลายเป็นพงตรงรากปุ๊บมันก็ล้มโอ้โฮน่าเสียดายต้นไม้ที่ อายุหลายๆปีครับ ไม่มีเวลาทำคลิปไม่เป็นไรค่ะ คุณยายรู้ว่าน้องโด้ทำอะไรอยู่ ส่งกำลังใจเสมอค่ะ ขอบคุณมากครับคุณยาย ไปข้างหน้าพี่เอาของไปฝากนะ ครับ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับผม อากาศร้อนร้อน ได้เวลายัง โอ้ยังอีกครึ่งชั่วโมง ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ใน YouTube นี่ไม่ค่อยมีคนดูเลยครับ เพราะว่าไม่มีเวลาไลฟ์สด แล้วก็ผมไม่เคยไลฟ์สดใน YouTube เลยนะครับ ทำผิดๆถูกๆไม่รู้ว่าไลฟ์ยังไง ก็วันนี้ลองเข้ามากดถ่ายทอดสดดูก็ อ๋อ ไลฟ์ได้อย่างนี้นี่เอง ก็มาพูดคุยกันถามกันได้นะครับ <coughs> ดูยังไงก็หล่อครับน้องโด้ <laughs> ดูยังไงครับหล่อเนี่ย <laughs> สวัสดีพี่ที่เข้ามาชมใหม่สองคนด้วยนะครับสองท่าน สวัสดีด้วยนะครับ ไปกินข้าวก่อนนะครับพี่ กินเผื่อด้วยนะครับ ได้กลับบ้านบ้างไหมหรือว่าอยู่ป่าตลอดคะ อ๋อได้กลับครับผม ตอนนี้ก็อยู่ อยู่ ตอนนี้อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งลงมาจากบนเขาไปดับไฟกลับมานะครับ กลับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เมื่อวานแล้วนะครับ เช้าวันนี้เมื่อเช้าก็ออกไปลาดตระเวนรอบหนึ่ง แล้วก็จะมีช่วงบ่ายสองนี้ครับ ต้องไปลาดตระเวนอีกนะครับ ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ใครไม่มีอะไรทำก็มาคุยเล่นๆกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ อืม จะขอไลฟ์จบ ไลฟ์จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองไปไลฟ์เล่นๆในเฟซดูครับ ในเพจดูครับ เพื่อเผื่อมีคนเข้ามาพูดคุยกันครับ ก็ใครจะพูดคุยก็ฝากตามไปในเฟซได้นะครับ โดเด็กดอยเหมือนกันนะครับ ในเฟซ น้องโด้และเจ้าหน้าที่ที่ใจหล่อมากค่ะอ๋อ ขอบคุณมากครับผม แต่วันเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดต่อในเพจนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเวลาว่างหรือเปล่า ถ้าว่างเดี๋ยวผมไลฟ์สดต่อในเพจนะครับ ผ่าน